สำหรับการประกาศรางวัลอันทรงเกียรติค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนที่ทำงานโทรทัศน์นะคะกับพิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะจัดขึ้นภายในแนวความคิด หกสิบ ปีโทรทัศน์ไทยก้าวไกลสู่อาเซียนเพื่อต้อนรับสู่การเปิดประชาคมอาเซียนในสิ้นปีนี้ค่ะโดยคณะกรรมการจะพิจารณาจากช่องโทรทัศน์ในระบบอนาล็อกเท่านั้นเนื่องจากมีความเห็นว่าทีวีดิจิตอลหลายช่องยังเป็นการทดลองออกอากาศอยู่แต่คาดว่าจะสามารถนำมาพิจารณาได้ในปีหน้าค่ะโดยปีนี้นะคะแบ่งรางวัลออกเป็นหกประเภทเออแบ่งออกเป็นเก้าประเภทด้วยกันขออภัยค่ะโดยเฉพาะประเภทของละครโทรทัศน์นะคะช่องสามได้เข้าชิงถึงสิบหกเรื่องรวมทั้งหมดสิบสาขารางวัลค่ะซึ่งละครที่มีชื่อเข้าชิงมากที่สุดนะคะนั่นก็คือละครเรื่องลูกทาสจากค่ายทีวีซีนเข้าชิงหกสาขาด้วยกันได้แก่ละครดีเด่นผู้กำกับดีเด่นดารานำชายดาราสนับสนุนชายตะวริศรวมไปถึงดาราสนับสนุนสนับสนุนหญิงค่ะอายกมลเนตรและองค์ประกอบศิลป์ดีเด่นค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งละครนะคะนั่นก็คือละครเรื่องสามีตีตราค่ะเข้าชิงทั้งหมดห้าสาขารางวัลด้วยกันได้แก่ละครดีเด่นบทละครโทรทัศน์ผู้กำกับพี่แอลอำไพพรดารานำหญิงพลอยเชอร์มานและดาราสนับสนุนหญิงจุ๋ยวรัทยาค่ะ ในขณะที่ละครเรื่องในสวนขวัญจากค่ายทีวีซีนเข้าชิงสามสาขารางวัลค่ะได้แก่ละครดีเด่นบทละครโทรทัศน์ดีเด่นและดารานำชายบอยปกรณ์ส่วนละครเรื่องอย่าลืมฉันนะคะเข้าชิงสามสาขารางวัลเท่ากันอยู่ที่บทละครโทรทัศน์ดีเด่นดารานำหญิงดีเด่นแอนทองประสมและเพลงประกอบละครคนแพ้ที่ไม่มีน้ำตาค่ะ ส่วนละครเรื่องทรายสีเพลิงเสื้อสีฝุ่นและละครเรื่องเวียงร้อยดาวรวมไปถึงรอยรักหักเหลี่ยมตะวันรอยฝันตะวันเดือดเข้าชิงอยู่ที่สองสาขารางวัลและที่เข้าชิงหนึ่งสาขารางวัลได้แก่ละครเรื่องหวานใจนายกระจอกลูกไม้ลายรักเพลิงฉิมพลีมาลีเริงระบำสามใบไม่เถารักนี้เจ้จัดให้และละครเรื่องบันทึกกรรมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลพิเศษนะคะนั่นก็คือรางวัลเกียรติยศคนทีวีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่คณะกรรมการพิจารณามอบให้กับบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการโทรทัศน์และมีผลงานเป็นที่ยอมรับของผู้ชมค่ะได้แก่คุณสุชาดีมณีวงศ์คุณพิษณุนินกลัดและคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณค่ะสำหรับพิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์นะคะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าผลงานละครของทางช่องสามที่เข้าชิงในปีนี้จะสามารถคว้ารางวัลสาขาอะไรมาครองได้บ้างค่ะ